หลังพูนคือจังมีอาการครับ ไปลุ้นกันครับ แม่นบ่ครับ คือจังดึงๆนะครับ นี่หลังนี่แหละครับพี่น้อง หูดึงอยู่พี่น้อง เด้ครับ ดึงคันเบ็ดอยู่ครับ พูนครับ อู้ อู้ ดึงมายังแห้งครับพี่น้อง ใส่ได้ใส่ได้ครับ พูนครับพูนครับ อุ้ยพูนเบิ่งมันดึงแต่ละครับ อุ้ยเมนอีหลีพี่น้อง พูนครับ อุ้ยถอนคันเบ็ดครับ นี่ครับผมเสียบมองนี่พี่น้อง ผมเสียบมองนี่ครับ เบิ่งติละครับ คันเบ็ดมันลากไปครับ อุ้ย นี่ครับ มันพันครับ อยู่ให้อยู่บ่พี่น้องนี่ ใช่แล้วครับ อุ้ย อุ้ยอยู่ครับอยู่ครับ เบิ่งมันดึงครับ อุ้ย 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 อุ้ยดึงบักยางแห้งพี่น้องใส่ได้ครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง คันโกงอีกแล้วครับ อยู่ให้อยู่บ่ครับนี่ เบิ่งน้ำจนขุ่นเบิดครับพี่น้อง อุ้ย เงียบครับ อยู่บ่ครับนี่ เบิ่งแต่ละพี่น้อง อุ้ย ยังดิ้นอยู่บ่ จังมันดึงอยู่ครับเบิ่งหัน จักแมนบ่แมนครับพี่น้อง ไปครับลุ้นกันครับอยู่หรือบ่อยู่ครับ หลังนี้คันโกงเลยครับพี่น้อง อุ้ย อยู่ให้บ่ครับนี่อุ้ยอยู่ครับ เบิ่งแต่ละพี่น้อง ยังดิ้นอยู่ครับพูนครับดึงคันเบ็ดอยู่ครับ ใส่ได้บ่ครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาใส่เบ็ดหาอยู่หากินอีกครับพี่น้อง มาไม้เก่าแล้วครับ ไม้ฝายครับ เหยื่อปูครับพี่น้อง จับปูเมื่อคืนครับ ได้จักโตบ่ครับแต่ว่าเอาเบ็ดมาเผื่ออยู่ เอาเบ็ดมา40กว่าหลังครับ คือสิบ่พอหรอกครับ ปูบ่หลายหอด40กว่าหลังดอกพี่น้อง แต่ว่าเอาเบ็ดมาเผื่อซื่อๆครับ ไปครับพี่น้อง ขามแห้งแล้วครับ
นี่ครับกระปูครับพี่น้อง มีที่ตัวใหญ่เลยครับ เห็นครับ ตะเวนกระตกดินแล้วพี่น้อง นี่แหละครับสภาพไม้ครับ
หกแห้งครับ ไปพี่น้อง ลงมือครับ นี่ครับ กะปูก็มีแต่ตัวใหญ่ครับ โอ้ เวลา 5 โมงกว่าแล้วพี่น้อง พระตีระฆังแล้วครับ อ๋อ มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง ลุ้นนำผมครับ สิพอได้อยู่ได้กินบ่พี่น้อง พอได้ตำป่นบ่ครับ มาค่ำโพดครับ ใส่เบ็ดได้จักหลังบ่ครับนี่ นี่ครับกะปูครับ ตัวใหญ่แฮงครับ เหยื่อเพิ่น ผมก็ใส่ให้เบิ่งส่ำนี้นะครับ ถ้ามาลุ้นยามเช้านำผมเด้อครับ ว่าเหยื่อปูสิผ่านอยู่บ่ครับ สิหมานสิพอได้อยู่ได้กินบ่พี่น้อง ใส่แล้วละครับ เบ็ด 45 หลังใส่เบิดอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งพระจันทร์เต็มดวงงามแฮงครับพี่น้องเอ้ย นะครับพี่น้อง เมื่อครับ บ่ได้ยามแล้วครับ มาเก็บมากู้ยามเช้าเลยล่ะพี่น้อง สวัสดีครับ มาเก็บมากู้เบ็ดครับ เวลาก็สวยเติบแล้วครับ กำลังมาแต่ไฮ่ครับ มื้อนี้ก็ฝนก็ตกแต่เช้าเลยพี่น้อง ไปครับ ไปลุ้นนำผมครับ ว่าเบ็ด 45 หลัง สิพอมีโตมีแต้มบ่ครับ หลายหลังเลยครับพี่น้อง บ่เอาเลยครับ โอ้ย เหยื่อนี่ก็ยังเป็นอยู่ครับ ส่วนมากมีแต่เหยื่อขึ้นไปเกาะบนใบบัวครับพี่น้อง สิพอมีโตมีแต้มให้บ่ครับนี่ เหยื่อปูสิทำงานบ่ครับ โอ้ นกเป็ดหลายแฮงพี่น้อง ไปครับ ยามได้ประมาณเกือบ 20 หลังแล้วครับ พอมีโตมีแต้มให้บ่ครับ หลังพู้นคือจั่งมีอาการครับ ไปๆ ไปลุ้นกันครับ แม่นบ่ครับ คือจั่งดึงๆ นะครับ นี่หลังนี่แหละครับพี่น้อง อู้ ดึงอยู่พี่น้อง เห็นเด้ครับ ดึงคันเบ็ดอยู่ครับ พู้นครับ อู้ อู้ ดึงมาอย่างแฮงครับพี่น้อง ใส่ได้ ใส่ได้ครับ พู้นครับ พู้นครับ อู้ย พู้น เบิ่งมันดึงแต่ละครับ ใส่ได้บ่ครับพี่น้อง อุ้ย เบิ่งติละครับ ยังดึงอยู่ครับ พู้น อุ้ย คือดึงแฮงแท้ อุ้ย ใส่ได้บ่ครับ อุ้ย โอ้โห คือดึงแฮงแท้ อุ้ย ต้องเปียกแล้วพี่น้อง ใส่ได้ อุ้ย อุ้ย ใส่งามอยู่ครับ ใส่งามอยู่ อุ้ย ใส่โลอีกแล้วพี่น้อง อุ้ย ใส่โลครับ ผมขอจับดีๆ ก่อนครับ อุ้ย อุ้ย
มาเลยครับพี่น้อง ใส่โลครับ อุ้ยอ้วนตุบเลยครับ เหยื่อปูทำงานเลยครับ ใส่โลมาอีกแล้วครับ อุ้ย เบิ่งติละครับพี่น้อง ปาดเหยื่อปูครับ หมานแห้งครับ อู้ กินเลิกแห้งครับ เบิ่งติละพี่น้อง อู้ ผมขอเก็บก่อนครับ นี่ครับ อุ้ยหมานแห้งพี่น้อง ใส่โล่ครับใส่โล่ ได้แต้มเลยครับ คุ้มแล้วพี่น้อง45หลังได้ตัวนี้ก็ ถือว่าคุ้มอยู่ครับ โอ้ยหมานแห้งครับ ไปใส่ถุงแล้วครับ ไปครับไปลุ้นกันอีกครับ สิพ่อมีโตมีแต้มให้อีกบ่พี่น้อง โอ้หมาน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  หลังนี้ จังไดครับหลังต่อไปครับ อุ้ยบ่เอาเลยครับพี่น้อง อุ้ย ขาดครับ อุ้ยเบิ่งน้ำคุณเบิดพี่น้อง อุ้ย เบิ่งเอ็นครับมุนอุ้ยปุ๋ยเบิดครับ น้ำจนคุณครับพี่น้อง อุ้ยขาดเลยเสือก เอ็นจนขาดครับพี่น้องอุ้ยเสียดายเสียดายครับ อุ้ย มายามสาโพดพี่น้องมาเก็บสาโพดครับ บ่เป็นใส่หน่อยเด้อครับนี่ เหยื่อปูนำพี่น้อง อุ้ยเสียดายบักย่างแห้งครับ น้ำจนขุ่นเบิดพี่น้องเอ็นจนขาดครับ อุ้ย กำลังมาแต่ไห้ครับเลยมาเก็บสวยแน่พี่น้อง หลังนี้ ธรรมดาครับ เป็นแต่ละพี่น้องปูมันไต่ขึ้นมา อยู่อันนี้ผักเกษตรครับ หลังต่อไปเป็นจังไดครับ โอ้ นิ่งเลยครับหลังนี้ครับ คือสิกระปูตายแล้วครับ ครับถ้ามาเก็บทีหลังครับ ยามให้เบิดก่อนครับ อู้หลังนี้จังไดครับพี่น้อง อู้ หลุดอีกแล้วมั้งครับ อุ้ยคือสิหลุดแล้วครับ เบิ่งติละครับ ไปเบ็ดครับ อุ้ย ขาดอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งติละครับ เอ็นขาดอีกแล้วครับ อู้ ไปเบ็ดมีแต่นี่เลยครับ หลากผักเกษตรครับ โอ้ย เสียดายเด้ครับ หลุดสองหลังเลยครับพี่น้องขาดสองหลังเลยครับ อุ้ย เสียดายเสียดายครับ ไปลุ้นกันอีกครับ หลังนี้ก็บ่เอาครับ กระปูมันไต่ขึ้นทั้งใบบัวเลยพี่น้อง เสียงปลามันดิ้นทั้งพูนครับพี่น้อง แม่นผมได้ใส่เบ็ดบ่ครับตรงนั้นผมว่าผมใส่นะครับ แม่นบ่ครับไปเบิ่งไปเบิ่งพี่น้อง แม่นปลากินเบ็ดบ่ครับ มีปลากินเบ็ดบ่ อุ้ยแม่นอีหลีพี่น้อง พูนครับ อุ้ยถอนคันเบ็ดครับ นี่ครับผมเสียบมองนี่พี่น้อง ผมเสียบมองนี่ครับ เบิ่งติละครับ คันเบ็ดมันลากไปครับ นี่ครับ มันพันครับ อยู่ให้อยู่บ่พี่น้องนี่ ใช่ละครับ อุ้ย อุ้ยอยู่ครับอยู่ครับ เบิ่งมันดึงครับ อุ้ย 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 อุ้ยดึงบักยางแห้งพี่น้องใส่ได้ครับ ลุ้นกันครับพี่น้องใส่ได้ครับ ใส่ใหญ่ครับใส่ใหญ่ มาอีกแล้วครับพี่น้อง อุ้ย ใส่งามอีกแล้วครับ อุ้ย ใหญ่แห้งพี่น้อง แต่ว่าหน่อยกว่าตัวแรกอยู่ครับ ได้เก็บอีกแล้วครับ โอ้มัน ผมขอเก็บก่อนเด้อพี่น้อง กินลึกแห้งครับ นี่ครับ ได้ใส่ถุงอีกแล้วครับพี่น้อง อุ้ย เต็มมือเลยครับ โอ้ได้สองแต้มแล้วครับ พ่อมีตัวมีแต้มให้อีกบ่พี่น้อง เบ็ดกันยังประมาณ10หลังนี่แหละครับ โอ้ย มันหมานมันหมาน ไปครับ ไปลุ้นกันอีกครับ ยังอยู่ทางพู้นครับ ประมาณหกหลังแหละครับพี่น้อง หลังนี้คันโกงเลยครับพี่น้อง อุ้ย อยู่ไห้บ่ครับนี่ อุ้ย อยู่อยู่ครับ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ยังดิ้นอยู่ครับ พู้นครับ ดึงคันเบ็ดอยู่ครับ ใส่ได้บ่ครับ ใส่งามอยู่ครับ ใส่งามอยู่ บ่ถือว่าน้อยแล้วครับพี่น้อง งามอยู่ครับ อุ้ย อุ้ย พันบักอย่างแฮงครับ พันกอหญ้าครับ นี่ครับ ใส่งามอยู่ครับ อุ้ย มันๆ ครับ มันๆ ได้สามแต้มแล้วครับพี่น้อง อู้ ตัวนี้กินบ่ลึกเลยครับ ยังน้อยๆ ก็หลุดครับพี่น้อง คันมาช้ากว่านี้คือสิหลุดอยู่ครับ โอ้ย มันๆ มันๆ ไปครับ ไปลุ้นอีกครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง คันโกงอีกแล้วครับ อยู่ไห้อยู่บ่ครับนี่ เบิ่งน้ำจนขุ่นเบิดครับพี่น้อง อู้ย เงียบครับ อยู่อยู่บ่ครับนี่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง อุ้ย ยังดิ้นอยู่บ่ จังมันดึงอยู่ครับ เบิ่งหั่น จักแม่นบ่แม่นครับพี่น้อง ไปครับ ลุ้นกันครับ อยู่หรือบ่อยู่ครับ อยู่อยู่ครับ อยู่อยู่ครับ อู้ อยู่อยู่พี่น้อง ใส่ได้ละครับ ใส่ละ ใส่ได้ ใส่ได้ อู้ ใส่งามอยู่ครับพี่น้อง ใส่งามอยู่ อุ้ย อย่า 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 อุ้ย นี่ครับ มาอีกแล้วครับพี่น้อง อุ้ย ใส่ใหญ่เลยล่ะครับ นี่ครับ ปาด เหยื่อปูทำงานครับ หมานอีกแต้มเลยครับพี่น้อง โอ้ย เก็บก่อนครับ หุ่นครับ ปลามันสวบ ครับปลาคอแหละพี่น้อง โอ้ ได้ยินอยู่บ่ครับพี่น้องเบิ่งหันครับ คือสิใหญ่เติบอยู่ครับ นี่ครับ ได้เก็บเองเลยครับ โอ้ มันโอ้ใส่งามอีกแล้วพี่น้อง ไปครับไปลุ้นกันเองครับ มีโตมีแต้มให้อีกบ่พี่น้อง ยังอยู่ประมาณ5หลังนี่แหละครับ บ่เอาครับพี่น้องหลังนี่ หลังฝูนก็บ่เอาครับ หลังนี่ก็บ่เอาครับ เบิดแล้วครับพี่น้อง กระปูตายครับ หลังสุดท้าย ปูยังเป็นอยู่ครับ ผมเลยบ่เก็บครับพี่น้องถ้าไว้ลุ้นยามแลงครับ สรุปผลงานครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย ได้4แต้มครับพี่น้อง มีแต่ใส่ใหญ่เลยครับ ปอดพี่น้อง จากโลบ่ครับนี่ เฮ้ย หมานแห้งครับพี่น้อง ผ่านเลยไม้นี่ครับ กับเหยื่อปูครับ ชุดเถือมาล่องแต่เหยื่อเขียดพี่น้อง เอาเหยื่อปูมาล่องผ่านนี่เลยครับ เอ็นขาดกับสองหลังพี่น้องน้ำจนคุณเบิดครับแต่ว่าบ่อยู่ เอ็นจนขาดเลยครับ คือสิใหญ่เติบอยู่พี่น้อง โอ้ย ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปสรุปผลงานอีกอยู่เหือนครับ ให้พี่น้องเบิ่งใส่ปลาครับอยู่เหือนครับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมได้เด้อครับ มันหมานแห้งครับมื้อนี้ครับ มีแต่ใส่ใหญ่เลยพี่น้อง ฝากผลงานนำเด้อครับพี่น้อง
นี่ครับผลงานครับ โอ้ มีแต่ไซส์ใหญ่เลยครับพี่น้อง ผ่านผ่านครับ เสียดายแต่ขาดสองหลังนี่แหละครับ ตักใส่ได้ครับสองหลัง หมานอยู่ครับ หมานอยู่ครับ